สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับน้องนัทซึโมโนกาตริจังจ้า
สวัสดีค่ะ เหมยลี่จังจ้า
เดี๋ยวนี้เวลาใช้ชื่อเนี่ยมันต้องมีคำว่าจังนะเป็นยอดฮิต
เออ มันจะได้แบบว่าดูน่ารัก
เออ
ถ้ามีคำว่าจังนี่คือน่ารักเลย
จ้ะ
เช่นจัง
ไร
จังอะไร
<laughs> ไม่เกี่ยว จังอะไรล่ะ
เออ ก็ก็จังอะไรนั่นแหละเออ
เออ นั่นแหละ
มาด้วยกันอีกแล้วจ้า
จ้า พร้อมกับรถสายจวด
จวด
แมนเอาค่ะ
สะเดิดสะเดา
แมน เอาคันนี้มาเขาเอิ้นว่าหยังล่ะ เสียงมันดังแน่จักหน่อยแหมเออ
เออ มา
เอาคันนี้มาเขาเรียกว่าเอาใจ
สายบันเทิง
สายบันเทิงใช่แล้ว
จ้า
สุดยอดเลยคันนี้ กับรถคันนี้เลยพี่เหมย
โตโยต้า ยาริส เอทีฟ หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบเจ็ด จ้า
จ้า ขวัญใจเอาพ่อแม่พี่น้องชาวแบบว่าชอบแต่งเครื่องเสียงคันนี้จัดเต็มมากๆเลย
อ่ะ หลุดจอง
รถจองพี่น้องมันจองมาหลายคนแล้วเด้
จ้า แต่ว่าหลุด
แมนรถมันเลือกคน
จ้า เออ
ใช่รถมันเลือกคนนะคะ
จ้ะ
คันนี้เหมาะกับหนุ่มก็ดี สาวก็ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มโรงงาน สาวออฟฟิศ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะที่อยากได้คันนี้ไปจวดเด้อ
ได้เบิด ออกไปจวดอยู่ไสบ่ได้
จวดที่ใส่บ่ได้
ออกไปกินเหล้าร้านเหล้าบ่ได้
จ้ะ ก็ไปจวดอยู่บ้าน
ซื้อรถคันนี้ไป ไปจวดเองอยู่บ้านเออจ้ะ
เออ ไปจวดอยู่บ้าน เดี๋ยวหลังหลังโควิดนี้แหละ เดี๋ยวได้สังสรรค์จัดเต็มแน่นอน
จ้ะ
ก็ไม่ต้องออกรถหนึ่งคันทั้งที
จ้า
ไม่ต้องไปเสียเวลาแต่งใหม่เลย
จ้า
จัดคันนี้ไป
ครับผม
จ้า มาเลย มาเลย มาเบิ้ง
และเปิดโปรออกรถเพียงแค่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเด้อ
จ้า
จ้า ได้คันนี้ไปขายเลย อ่า น้องนัทกับพี่เหมยเด้อ ให้ราคาขายแบบถึกๆไปเลยกับราคาขายอยู่ที่
จ้า สี่แสนกับอีกเก้าพันบาทจ้า
สี่แสนเก้าพัน เท่านั้นนะคะ แล้วก็พี่เหมยใจดีมากๆเลย
จ้า
ปีนี้ทั้งปี พี่เหมยช่วยผ่อนไปเลย
เดือนละ สามพัน บาททั้งปี
ทั้งปีนะจ๊ะ
จ้า
จ้า แล้วก็ออกรถเราบอกยังว่าออกรถเท่าไหร่
ปีนี้ทั้งปีเอาไปผ่อนเพียงแค่ สี่พัน กับอีกเจ็ดร้อยบาทเท่านั้น
สี่พันเจ็ดร้อย
จ้ะมา
จ้ะเบิ้งรถ เบิ้งรถ
มาดูความบันเทิงกัน มา มา
อัน อันว่าสัน สเกิร์ตเขาใส่มาให้
เป็น เป็น เป็นคนภาคไหนอะมีอัน
ญี่ปุ่นผสมลาว
เออ
เออ นี่ สเกิร์ต
ไฟหน้าโคตรสวย ไฟ daylight แล้วก็ไฟตัดหมอก
สวยมาก จ้า
ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน
สุดยอดมากคันนี้
อันนี้เป็นแม็กเดิมโรงงาน จะเสดวเอ้ย ไม่ใช่แม็กเดิมโรงงาน
มันแสดง
แม็กเดิมเจ้าของเดิมเขาใส่มาสีมันจะเสดวนิดนึง
เจ้าของเดิมเขาใส่มา จ้ะ คันบอมาก็เปลี่ยนไล่ไปเลยพี่เหมย
เออ เปลี่ยนได้
จ้า ที อี สามเจ็ด
ให้ฟรีจ้า
อาร์ พี เอฟ วัน
ให้ฟรี
ซี อี ยี่สิบแปด
ฟรี
อาร์ อี สามศูนย์ เด้อ
ให้ฟรีครับผม
เอาไปเลย
จัดให้ มามา
แต่ชอบความแบบสเกิร์ตมันนะ
เออ สเกิร์ต เอาถอดกุญแจมา
บางคันบ่ได้ใส่เหเด้คันนี้เขาใส่มาเรียบร้อยแล้ว
ชุดแต่งสเกิร์ต
จ้ะ
โคตรสวยเลยนะ ดูอันนี้ดิ ดูเบรก เบิ้งเบรก เบิ้งคันเร่งพี่น้อง
เขาเปลี่ยนมา
โคตรสวยเลย
ภายในก็คือแบบ
คืออันนี้บ่ได้บ่
หรูหราหมาเห่า มากๆ เป็นสีดำนะคะ ไม่มีไม่มีเลอะเทอะเปื้อนแน่นอน
โอ้ยแอร์โคตรแห้ง
อันเขามีดิฟฟี่ให้นำบ่นะ
เออ
เจ็ดอัน เอ้ยหกอัน
ดิฟฟี่หกตัว
จ้ะ
ไฟโคตรสวยเลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนกิโลนะคะเกียร์ออโต้หัวเกียร์ไทเท
จ้า
หัวเกียร์ไทเทเด้อ
นี่ ซองพี่เหมยเบิงแอร์เย็นแค่ไหนหลักฐาน
เบาะ ดูผมปิว ลมแห้งครับพี่น้อง
แอร์เย็นเป็นเพราะบอนิ่ม
เออ
ต้องคันนี้เลย
คันนี้คันนี้ สวยๆนะเครื่องเสียง เต็ม
เต็มลำไหม
กระจกปรับไฟฟ้านะคะ
จ้ะ
เครื่องเสียงเต็มสวยๆเออเปิดไฟเดี๋ยวน้ำเออ
เออเห็นบอล่ะเห็นไฟบอ
อาจารย์มือกล่องเขาเขาสีหูในจักหน่อย
ก็บอกแล้วผู้ใดอยากได้รถเครื่องเสียงไปจวดนะ
เออชุดใหญ่ไฟวัด
จ้ะ
แอร์แห้งค่ะ
นี่ คันนี้นะคะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อคัสซีตัดต่อตัวถังแจ้งเป็นสีแจ้งเป็นเล่มเล่มชำรุดรถผิดกฎหมายรถมีปัญหาที่นี่ไม่ขายเด้อ
เออมีแต่รถสวยๆจ้า
ขายแต่รถงาม
ไปไปนอกซอกประตูเดิมหมดนะคะไม่มีรอยถอดรอยขยับ
จ้ะ
โคตรสวยเลยนะคันนี้ กริบมาก
โคตรสวยโคตรสวยนี่ภายในห้องผู้โดยสารกว้างแค่ไหนคิดดูสามารถยืดขาได้เยอะมาก ขั้นนั่งผู้เดียวก็นอน เสียงยังมวน นี่เห็นไหมเม็ดองเม็ดอาร์นะคะเรียงสวยเลย เนียบมากคันนี้บอกเลยนะคะ ด้วยความที่ว่าภายในมันเป็นสีดำเนาะ ความเลอะเทอะเปื้อนเปื้อนมันก็จะไม่ค่อยมี
เอาปิดยังใส่ล่ะ
เปิดได้บ่ล่ะเปิดดากให้แน่
ปิดแล้วปิดแล้ว ปิดแล้วปิดแล้ว
เดี๋ยวเห็นดากแล้วจะเซอร์ไพรส์ นี่
เปิดเพลงให้ฟังมาได้เพราะว่าลิขสิทธิ์จะลง
แมน แต่ขั้นอยากจะฟังเดี๋ยวหลังไม่มาถ้าเกิดว่าจองมาเดี๋ยวเปิดเปิดให้เบิ้งเลยจ้า
จ้า เปิดให้เบิ้งแล้วส่งให้ส่วนโตเลย
จ้า
ชุดใหญ่ไฟวัด บล็อกแม่แรงคู่มือยังอะไรเดี๋ยวเอามาใส่ให้นะคะ
จ้า
ท้ายเดิมนะคะไม่เคยติดแก๊สมาติดแค่เครื่องเสียงมา
รับประกันให้เลย
ยาเดิมโรงงานนะคะ
เห็นบอ
ติดแค่เครื่องเสียงมาซื่อ
ฝากระโปรงกับเดิมๆแมน
ๆอู้ไฟกระพริบค่ะ แผงกันความร้อน
จวดเนาะสายจวด
เดิม
บอกได้เลยว่าใครได้คันนี้ไป
คุ้ม
คุ้มมาก
คุ้มจริงก็คุ้ม
ขับไปใส่ก็มีแต่คนแนม
จ้ะ แล้วไม่ต้องเอาไปติดเครื่องเสียงเองนะเขาติดมาให้แล้ว
นี่ จ้ะ แมนแล้วนี่
จ้า เดิมหมดนะคะ
เต็มระบบเลยจ้าอันนี้เขาเอ่นว่าอย่างพี่เหมย
ขีบฉลาม
ขีบฉลาม
เคปล่านะ
จ้า
โคตรสวยโคตรสวย สวยอีหลี อืมเม็ดอาร์คเดิมแท้นะคะนอกซอกประตูเดิมๆจ้าแผ่นเพจโตโยต้าจะอยู่ฝั่งคนนั่งเดิมคันว่ามีแผ่นนี่สิจัดไฟแนนซ์บ่ได้เด้อแต่ว่ารถอยู่นี่เดิมเบิดราคาจัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันพี่น้อง
จ้า
รถเจ้าของสามารถเช็คประวัติเจ้าของได้
เช็คได้
เออมามา
มาเบิ่งฝากระโปรง
มาดูห้องเครื่อง
เริ่มจากฝั่งนี้นะคะ
ฝากระโปรง
อันนี้เป็นน็อตน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมนะคะร่องแก้มเดิมๆเลยข้านเดิมเด้อพี่น้อง
เดิม เดิมหมด คานหน้าเดิมนะคะมาดูเบ้าโช้ค ฝั่งนี้ก็เดิมนะคะน็อตเดิมหมดเบ้าโช้คเดิมสติกเกอร์มอคจากโรงงานแล้วก็ แอล อาร์ เบ้าโช้คอยู่ครบฝากระโปรงเดิมแท้
เห็นไหม ตัวมาร์กยังอยู่นะคะ
ฝากระโปรงโตโยต้าแท้นะ
แถเด้อรับประกันให้มองนี้เลย
สวยสวย รับประกัน
เครื่องนิ่งมากเครื่อง หนึ่งจุดห้า
จ้า มา
อันนี้อันเดี๋ยวเราเปลี่ยนแบตให้
แบตเปลี่ยนให้
อ๋อเปลี่ยนมาแล้ว
เปลี่ยนให้แล้วแบตไม่เปลี่ยนให้แล้ว
อ๋อแบตมันใหญ่ขึ้นพิเศษให้ตรงนี้เลยนะคะกับ
จ้า
ตัวนี้เลย
โตโยต้ายาริส หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบเจ็ด
จ้า
จ้า
เปิดราคาขายอยู่ที่
สี่แสนกับอีก เก้าพัน บาท
เท่านั้นเด้อ
จ้า
พี่เหมยใจดีนะคะปีนี้ทั้งปีช่วยผ่อนไปเลยเอาไปผ่อนเพียงแค่
สี่พันกับอีก เจ็ดร้อย บาท
จ้าแล้วก็ปีหน้าฟ้าใหม่ปีหกห้านู่นค่อยไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
เจ็ดพันกับอีก เจ็ดร้อย บาทจ้า
เจ็ดพันเจ็ดร้อย เท่านั้นนะคะแล้วก็ออกรถกับ
จ้า
เอส ซี ซี วันนี้ใช้เงินดาวเพียงแค่
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม
จ้าพร้อมโปรแรงๆของ เอส ซี ซี ไปเลยโอนวันนี้ค่าจัดให้
จ้า ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรีจ้า
ภาษีพรบให้
ฟรี
จัดส่งรถถึงบ้าน
ให้ฟรีจ้า
ก่อนออกถ่ายน้ำมันเครื่อง
ให้ฟรี
ถ่ายกองเครื่อง
ให้ฟรี
ถ่ายของเหลว
ให้ฟรี
ฟิล์มติดรอบคัน
ให้ฟรีจ้า
ประดับยนต์ติดรอบคัน
ให้ฟรี
รับประกันหลังการขาย
หนึ่งปีเต็ม
ดับเบิล Smart อีก
หนึ่งปีเต็มครับผม
แล้วก็ออกรถกับ เอส ซี ซี Motor วันนี้ลุ้นจับแจก
มอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน
หนึ่งคันเด้อได้รถคันนี้ไปเลย
ไม่พอ แล้วก็แถมบัตรเติมน้ำมันให้อีกมูลค่า
หนึ่งพัน บาทจ้า
จ้า
เอาไหม ซื้อรถไปแล้วกะยานแต่ว่าสิบ่มีเงินเติมน้ำมันเออใจดีก็เลยซอยไปอีก
มา เออ
หนึ่งพันบาทเด้อ
ใจดีก็ให้ไปอีกหนึ่งพันจ้า
แม่นแล้วจ้าพี่เหมยฝาก เอส ซี หน่อยค่ะ
ฝาก เอฟ ซี ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่า YouTube Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ถ้ากดแชร์ไปแล้วมีเพื่อนมาซื้อมาจองด้วยก็เดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย
จ้า
สามพัน บาท แล้วก็ เอฟ ซี คนไหนนะคะ ที่สนใจจะซื้อจะจองนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ลิงก์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรทางเพจ
จ้า
Facebook จะปักหมุดอยู่ด้านบนนะคะ ส่วนช่องทาง YouTube จะปักหมุดอยู่ด้านล่างนะคะ
จ้า
แล้วก็ เอฟ ซี ท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากเราด้วยเด้อแล้วก็
จ้า
เอฟซี คนไหนที่เข้ามาคอมเมนต์ร่วมสนุกกับเราบ่อยๆ เดี๋ยวน้องเหมยน้องนัทแล้วก็ทีมงานจะส่งเสื้อ เอฟ ซี ไปให้จ้า
จ้าโตโยต้ายาริส
โอเค
เอทีปีสิบเจ็ดเกียร์ออโต้
เครื่องเสียงเต็มลำโคตรจวด